วิธีการชงน้ำสตรอเบอรี่ เนื่องจากว่าราคาขายอยู่ที่ประมาณ 10 บาท 15 บาท หรือ 20 บาท ซึ่งราคาไม่ได้สูง เพราะฉะนั้นการเลือกซื้อน้ำสตรอเบอรี่ ทางเราก็เลยจะใช้อยู่ 2 ยี่ห้อนะ 2 ยี่ห้อผสมกัน แคนดี้ตัวนี้นะคะ เขาจะมีราคาถูก ราคาอยู่ที่ประมาณ 20 กว่าบาทนะ 20 กว่าบาทนะ ของแคนดี้ ใช้กลิ่นสตรอเบอรี่ รสชาติของเขาจะเป็นแบบหวานหอมแต่ไม่ค่อยเปรี้ยวนะคะ ไม่ค่อยออกเปรี้ยว ก็เลยต้องใช้ยี่ห้ออื่นนะคะมาผสม ซึ่งตัวนี้ทางเราใช้ของเป่าปิงเอามาผสม แต่ถ้าไม่มีเป่าปิงเราใช้ยี่ห้อของ ติ่งฟงก็ได้นะคะ ติ่งฟงแต่เป็นน้ำสตรอเบอรี่นะ แล้วแต่เราซื้อสะดวกซื้ออันไหนก็ใช้อันนั้น นะตัวนี้เขาจะมีความเปรี้ยว เราก็เอามาผสมกันนะเอามาผสมกันนะ วิธีการชง เทน้ำที่ เป็นน้ำสตรอเบอรี่เข้มข้นที่มีรสเปรี้ยว อันนี้ราคาอยู่ที่ประมาณ 60 กว่าบาทหรือ 70 นะคะ แล้วแต่ร้านนะ เทน้ำสตรอเบอรี่แบบรสเปรี้ยวนะคะไปประมาณ 15 ml นะคะ ประมาณ 15 ml เราจะไม่ได้ใส่เยอะนะ เราต้องการแค่ความเปรี้ยวของเขา ใส่ประมาณ 15 ml ตามด้วยน้ำสตรอเบอรี่ของตัวแคนดี้ อันนี้จะเป็นหวาน ก็คือเติมลงไปเลย ให้รวมกันแล้วได้อยู่ที่ประมาณ 45 ml นะคะ ความหวานอยู่ที่ประมาณ 45 ml ก็เกือบเต็มแก้วเป๊ก แก้วน้อยนะคะ เทใส่ได้เลย ตามด้วยน้ำตาลประมาณ 20 ml นะคะ น้ำตาลประมาณ 20 ml ใส่ไปเลย น้ำตาลจะเป็นน้ำตาลที่เราต้มเชื่อมเองนะคะ ต้ม นะ หรือจะซื้อน้ำตาลสำเร็จรูปก็ได้ ถ้ามันหวานเราก็ลดหวานลงได้นะคะ ทีนี้พอเราใส่แล้ว เติมน้ำร้อนหรือน้ำอุ่นให้ได้ส่วนผสมของน้ำทั้งหมดเลย อยู่ที่ 125 ml เติมน้ำโซดา ทำไมไม่ใช้น้ำโซดาไปจนถึง 150 ml เพราะว่าเราขายในราคาที่ไม่ได้สูงนะคะ ถ้าเราอัดโซดาไปอย่างเดียว ก็คือ ต้นทุนของเรามันจะไปอยู่ที่โซดา เราก็ต้องลด แต่ถ้ามีใครที่เขาสั่ง เอาโซดาเต็มที่ เราก็ค่อยใส่โซดาโดยไม่ต้องเติมน้ำนะคะ แต่นี่เราขายราคาถูก เราก็ เติมโซดาไปนะคะ เติมโซดาไป พอประมาณนะคะ พอประมาณนะ คือเขาจะพอดีกับแก้ว 16 ออนซ์นะ ตัวนี้แก้ว 16 ออนซ์นะ คน คน คนนะ โซดาจะเททีหลังเพื่อให้เขามีความซ่า อันนี้อาจจะไม่ได้ซ่ามาก แต่ว่าก็คือตามราคา พอได้แล้วก็ปิดฝา ปิดฝา